หันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะงอเข่าซ้ายวางราบกับพื้นผ่อนคลายหลังส่วนล่างส่วนกลาง ส่วนบนสักครู่หนึ่งนะคะที่เราทำงานไปเมื่อสักครู่นี้รับรู้ความเป็นไปภายในค่ะ ว่ารู้สึกอย่างไร ร่างกายเป็นอย่างไร สภาวะการเต้นของหัวใจเป็นอย่างไร การสูบฉีดโลหิตในร่างกายของเรานั้นเป็นอย่างไร ค่อยๆงอเข่าด้านซ้ายขึ้นมากางแขนสองข้างไปเสมอไหล่ วางคางลงที่พื้นแล้วขยับค่ะขยับเท้าซ้ายขึ้นมาหาปลายนิ้วมือซ้ายนิ้วชี้นิ้วกลางมือซ้ายเกี่ยวนิ้วโป้งเท้าไว้ค่ะถ้าเราไม่ถึงให้แตะไว้ที่น่องหรือแตะไว้ที่เข่าได้ งอเข่าด้านขวาขึ้นมาเอื้อมมือไปจับข้อเท้าขวา แล้วค่อยๆดึงขาขวาสูงยกอกยกศีรษะ รับรู้การเหยียดยืดบริเวณต้นขาขวา รับรู้การเหยียดยืดบริเวณกล้ามเนื้อทรวงอกกล้ามเนื้อหน้าท้อง รับรู้การกดนวดอวัยวะภายในช่องท้องค่ะ ด้วยน้ำหนักตัวที่กดทับอยู่ขณะนี้ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ คลายค่ะ ผ่อนคลาย เราค่อยๆพลิกตัวนอนหงายค่ะ พลิกตัวนอนหงาย เข้าสู่ท่าสวาสนะนะคะสักครู่หนึ่งผ่อนพักร่างกายสักครู่หนึ่ง อยู่กับลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ เราค่อยๆรวบเท้าชิดกันค่ะงอเข่าสองข้างชิดทรวงอกกอดเข่าสองข้างชิดอก ดึงต้นขาสองข้างเข้ามาแนบลำตัวนะคะเมื่อสักครู่นี้เราทำท่าที่ใช้การ ยืดลำตัวด้านหน้านะคะยืดกระดูกสันหลังเป็นเส้นโค้งนะคะแอนหลังมากตอนนี้เรากลับมาจัดปรับกระดูกสันหลังให้คืนกลับมาอยู่ในสภาวะปกตินะคะรับรู้ความผ่อนคลายไปที่กระดูกสันหลังกล้ามเนื้อหลังผ่อนคลายค่ะ เรากำลังจะเข้าสู่การฝึกท่าพวันมุกตาสนะนะคะเอามือสองข้างโอบกอดหัวเข่าโอบกอดไปที่หน้าแข้งทั้งสองข้างแล้วดึงหน้า ต้นขาด้านหน้าเข้ามาชิดลำตัวนะคะหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกดึงต้นขาชิดลำตัวแล้วยกศีรษะ โค้งหลังค่ะหน้าผากใกล้หัวเข่า หายใจนะคะไม่กลั้น คลายค่ะคลายผ่อนคลาย คลายเท้าออกค่ะกางแขนสองข้างเสมอหัวไหล่ ยังคงยกส้นเท้าลอยจากพื้นนะคะต้นขายังคงใกล้ลำตัวอยู่ ค่อยๆวางเข่าสองข้างลงไปทางด้านซ้ายค่ะ เคลื่อนใบหน้ามองไปทางด้านขวานะคะกางแขนสองข้างเสมอไหล่แล้วค่อยๆเหยียดขาสองข้างออกไปหาปลายนิ้วมือ ผ่อนคลายไปที่หลังส่วนล่างค่ะ ส่วนล่างส่วนกลางส่วนบนทุกส่วนผ่อนคลาย คืนใบหน้ากลับมาตรงกลางค่ะช้าๆงอเข่าชิดทรวงอกนะคะแล้วเคลื่อนลำตัวกลับมาตรงกลาง แล้ววางหัวเข่าสองข้างลงไปทางด้านขวาหันใบหน้าไปทางซ้ายค่ะเหยียดขาสองข้างไปหาปลายนิ้วมือด้านขวา แล้วผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายลงนะคะกลับมาตามรูด้านในมีส่วนไหนตึงหรือเกร็งอยู่ให้คลาย งอเข่าสองข้างกลับมาค่ะต้นขายังคงแนบชิดลำตัว กลับมาตรงกลางค่ะ เหยียดเท้าสองข้างออกไปลดมือวางข้างลำตัว เรากลับมาอยู่ในท่าสวาสนะหรือท่าศพซึ่งเป็นท่าผ่อนพักร่างกายสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วค่อยๆรวบเท้าชิดกันนะคะคว่ำฝ่ามือวางข้างลำตัว เราจะเข้าสู่ท่าครึ่งคันไถด้วยขาข้างเดียวก่อน ใครที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างนะคะหลังส่วนล่างปวด ให้งอเข่าขึ้นมาก่อนนะคะงอเข่าขวาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยๆเหยียดขาขวาขึ้นไปค่ะ ตั้งฉากกับเพดาน ขาไม่ล้ำมาทางศีรษะมากจนเกินไปนะคะขาให้ตั้งฉากกับเพดานหรือบางคนที่การเหยียดยืดยังไม่ดีอาจจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้ก็ได้ทั้งนั้นนะคะเพียงแค่เราต้องการใช้กล้ามเนื้อต้นขาสะโพกหน้าท้องเท่านั้น ค่ะ เอื้อมมือสองข้างไปจับนะคะที่ฝ่าเท้าหรือข้อเท้าหรือน่องก็ได้ ถ้าจับฝ่าเท้าได้ก็จับไว้นะคะเราจะเหยียดยืดแฮมสตริงขาด้านขวากันค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกดึงขาขวาเข้าหาลำตัว กางศอกออกไปด้านข้างค่ะผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกดึงขาขวาเข้าหาลำตัวค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ แล้วค่อยๆคืนกลับช้าๆคลายมือค่ะ ลดมือวางข้างลำตัวใครที่ไม่มีปัญหาปวดหลังส่วนล่างนะคะไม่มีปัญหาให้ลดขาลงไปช้าๆค่ะ รับรู้การทำงานของกล้ามเนื้อต้นขาสะโพกและหน้าท้องนะคะลดลงไปวางราบกับพื้นและผ่อนคลายส่วนคนที่มีปัญหาปวดหลังนะคะให้งอเข่าก่อน งอเข่าก่อนแล้วค่อยๆค่ะวางฝ่าเท้าเหยียดเท้าออกไปนะคะเพื่อเซฟหลังของเรา ค่ะทีนี้ขึ้นตามสภาวะร่างกายของแต่ละคนเลยนะคะส่งความรู้สึกไปที่ขาด้านซ้ายค่ะใครไม่ปวดหลังก็ยกขึ้นมา ไม่ใช้มือช่วยนะคะใช้กล้ามเนื้อต้นขาสะโพกหน้าท้องค่ะมือไม่ใช้ไม่มีกำลัง คงค้างอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งเห็นการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อสะโพก แล้วเอื้อมมือไปจับขาด้านซ้ายค่ะ ค่อยๆดึงขาซ้ายเข้าหาลำตัวช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกดึงขาซ้ายเข้าหาลำตัว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกดึงขาซ้ายเข้าหาลำตัวค่ะ อยู่กับการเหยียดยืดแฮมสตริงขาด้านซ้ายค่ะสักครู่หนึ่ง แล้วผ่อนคลาย ลดมือวางข้างลำตัวค่ะลดลงตามสภาวะร่างกายของแต่ละคนเลยนะคะ ใครปวดหลังงอเข่าใครไม่ปวดหลังลดลงไปช้าๆ แล้วผ่อนคลายค่ะ
ออกกำลังกายกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของสาระดีๆเพื่อสุขภาพกันบ้างในวันนี้นะคะ แพทมีเรื่องของน้ำขิงมาฝากกันค่ะ ขิงนะคะเป็นสมุนไพรที่ถูกนำมาใช้เพื่อสุขภาพหรือว่าอาหารการกินกันอย่างแพร่หลาย ด้วยกลิ่นที่ร้อนแรงเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็สรรพคุณทางยาที่มีมากมาย ไม่ว่าจะช่วยเรื่องของฆ่าเชื้อโรค การต้านการอักเสบ ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลม แม้แต่ในแพทย์แผนอายุรเวทนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์กันมาอย่างยาวนานหลายพันปี ก็ยังมีการนำขิงมาใช้ แล้วก็อีกสรรพคุณอย่างหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนไม่ทราบก็คือ การดื่มน้ำขิงเนี่ยสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ แถมถ้าดื่มทุกวันนะคะ ก็จะยิ่งได้ประโยชน์มากมายหลายต่อเลยทีเดียว มีผลการศึกษาของนักวิจัยชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ พบว่าขิงเนี่ยมีส่วนช่วยเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกายทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นกว่าปกติ จึงมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้ นอกจากนี้นะคะ น้ำขิงอุ่นๆยังสามารถช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก รวมทั้งลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นสาเหตุของความเครียด อันเป็นปัจจัยสำคัญนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยบริโภคไขมันมากขึ้น จนทำให้น้ำหนักขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ การดื่มน้ำขิงอุ่นๆ นอกจากจะได้ประโยชน์จากขิงแล้ว ยังจะได้ประโยชน์จากน้ำอุ่นด้วย เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยจะเข้าไปทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น เพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย แล้วก็การจิบน้ำขิงบ่อยๆนะคะ ก็ยังป้องกันการรับประทานอาหารมากเกินพอดีได้อีกด้วย เรียกได้ว่ามีประโยชน์หลายทางเลยทีเดียวค่ะ แหมฟังอย่างนี้แล้วตอนนี้คงอยากจะดื่มน้ำขิงกันแล้วใช่ไหมคะ ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ได้ลดน้ำหนักกันอีกด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ